สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อ Ford Ranger นะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นขอบ สิบแปด นะครับรัดอยู่กับยางตัวนี้จะเป็นยางของ Bridgestone Dueler นะครับตัว เอช พี นะครับ เอช พี ตรงเนี้ยก็คือถ้า Bridgestone เนี่ยนะครับผมมันจะมี เอ ที นะครับ เอช ที แล้วก็ เอช พี นะครับผม เอช พี ก็คือ High Performance นะครับก็คือเป็นยางที่เรียกได้ว่าถ้าสามคันนี้ไอเนี้ยจะอยู่บนสุด นะครับประสิทธิภาพมันนะครับตัวนี้นะครับยางตัวนี้เนี่ยผมพอดีผมเอามารัดกับล้อเพื่อที่จะใส่รถเอาไปใส่รถตู้นะครับฮุนได เอช วัน นะครับสำหรับพี่ๆที่มองหาล้อที่ขอบใหญ่กว่าเดิมนะครับเพราะบางทีล้อติดรถตู้มาล้อมันหน้าแคบ ถูกไหมครับแล้วก็ล้อมันขอบสิบหก เขาอยากได้ล้อให้มันกว้างขึ้นจะได้เกาะถนนนะครับเพราะว่ารถตู้เวลานั่งเต็มคันเนี่ยมันหลายที่นั่งนะครับรถมันใหญ่นะครับก็อยากได้ล้อหน้ากว้างๆก็จะมีล้อตัวเนี้ย นะครับที่เป็นล้อหนึ่งในล้อใส่ได้อย่างนี้ดีกว่าตัวนี้เป็นล้อฟอร์ด นะครับถามว่าทำไมเราถึงเอาล้อฟอร์ดไปใส่เพราะหนึ่งเลยนะราคามันไม่สูงนะสองเลยมันแข็งแรงสามเลยมันสวยด้วย นะครับส่วนใหญ่ก็เลยนิยมเอาไปใส่กัน นะครับพี่ๆหลายท่านเวลาเห็นล้อฟอร์ดเนี้ยที่อยู่กับยางใหญ่เนี่ยนึกภาพไม่ออกนะครับแต่พอเราเปลี่ยนยางให้เป็นซีรีส์ของเขาปุ๊บเนี่ยที่ใส่กับฮุนไดเนี่ยอ่ามันโอเคเลยนะครับอันนี้คือผมเน้นคลิปนี้เน้นใส่กับฮุนไดเลยนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้ นะครับตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยให้ดูนะครับถ้า Ford นะครับล้อแท้นะครับจะต้องเขียนโฟโมโค นะครับตัวนี้มีเขียนไหม นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับอ่านี่นะครับเห็นไหมครับโฟโมโคนะครับตัวนี้จะไม่ได้ลงเป็นโลโก้ Ford นะครับแต่จะลงลงเป็น part ของ Ford คือโฟโมโค นะครับเป็นขอบสิบแปดกว้างแปดเห็นไหมครับล้อนี่หน้ากว้างได้ใจเลยนะครับกว้างแปดนิ้วนะเพราะว่าล้อตัวนี้สามารถรัดกับยางได้ถึงสองหกห้าหน้ายางถูกไหมครับเลยต้องกว้างแปด นะครับเอาพอเอามารัดยางตัวเตี้ยใส่ เอช วัน เนี่ยมันก็เลยต้องลดซีรีส์ยางลง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ offset อยู่ที่ห้าสิบห้า นะครับ offset ห้าสิบห้านะ นะครับผมล้อแท้นะครับตัวนี้อ่า นะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนได้นะครับผมตัวนี้เลยนะครับใหม่ๆล้อรุ่นนี้นะครับถ้าเราไม่ได้พูดถึงล้อใส่ เอช วัน มันก็เอาไปใส่ได้ทั่วไปหกรู นะครับแต่ฟอร์ดส่วนใหญ่ก็จะใส่กับ Mazda ได้นะครับแต่ฟอร์ดตัวนี้ถ้าเอาไปใส่โตโยต้าตรงๆใส่ไม่ได้นะเพราะว่าดุมกลางตรงเนี้ยของโตโยต้ามันใหญ่สุด นะครับฟอร์ดมันเลยเอาไปใส่ไม่ได้ นะครับแต่สามารถเอาล้อโตโยต้ามาใส่รถฟอร์ดได้อะไรประมาณนี้ตรงนี้ต้องต้องเข้าใจ นะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้หกรูมันเท่ากันหมดแหละ นะครับใส่ไม่ได้มันอยู่ตรงนี้นะครับได้ไม่ได้นะนะครับหน้าร้านเราเป็นแดงสีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรานะครับจะหยุดปีใหม่ นะครับในวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับพศหกสี่ นะครับเปิดอีกทีก็ วันที่สี่นะครับมกราคมนะครับพศหกห้านะครับพูดง่ายคือแล้วเราหยุดวันที่สามสิบเอ็ดถึงสาม นะครับอย่างนี้ดีกว่าหยุดสี่วัน นะครับยังไงก็เพื่อความชัวร์โทรมาก่อนมาก็ได้ นะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ